สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องลี้ลับในแม่น้ำเจ้าพระยาที่เอ่อหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินกันนะคะตำนานเรือผีสีโพธิ์ทองค่ะ ข้อมูลที่เราเอามาเล่าเนี่ยก็มาจากเรื่องที่เขาเล่าเล่าต่อกันมานะคะ แล้วก็มีบันทึกจากคนที่เอ่อเขาอ้างว่าเคยเจอเรื่องแปลกๆมา เราจะมาลองดูกันค่ะว่าตำนานอาถรรพ์นี้มันมีแง่มุมไหนน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ตัวเรือก่อนเลย สีโพธิ์ทองเนี่ยนะคะ เป็นเรือโดยสารสมัยเอ่อช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง วิ่งระหว่างท่าพระจันทร์กับบางโพ ก็ถือเป็นเส้นทางสัญจรหลักทางน้ำในกรุงเทพสมัยนั้นเลยค่ะ แต่แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้น คือมีอยู่คืนนึง เรือสีโพธิ์ทองเนี่ยเอ่อหายไปเลยค่ะ หายไปแบบดื้อๆกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ผู้โดยสารลูกเรือรวมๆแล้ว สี่สิบสอง ชีวิต ก็คือหายไปพร้อมกับเรือ ไม่เจอใคร ไม่เจอซาก ไม่เจออะไรเลย
ครับ ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจมาก คือมันเป็นการหายไปที่เอ่อหาสาเหตุไม่ได้จริง
ใช่ค่ะ อากาศก็ว่าปกติ ไม่ได้มีพายุอะไรเลย
ๆ ครับ อากาศดี ไม่มีร่องรอยการชน ไม่มีอะไรบ่งชี้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น พอไม่มีคำอธิบายแบบนี้แหละครับ มันเลยกลายเป็นพื้นที่ให้เรื่องเล่า เรื่องลี้ลับเข้ามาแทนที่ ยิ่งไม่มีหลักฐานอะไรเลยเนี่ย ตำนานมันยิ่งแข็งแรงขึ้นไปอีก
นั่นสิคะ แล้วพอเวลาผ่านไปหลายสิบปี ก็เริ่มมีเรื่องเล่าแปลกๆ เกิดขึ้นตามมา มีคนบอกว่ากลางคืนดึกๆ เห็นเหมือนเงาเรือเก่าๆลอยอยู่กลางน้ำบ้าง ก็ได้ยินเสียงคนแบบเหมือนร้องเรียกขอความช่วยเหลือ
อืม
หรือบางทีเรือประมงที่ผ่านไปแถวนั้นนะคะ เขาบอกว่า จี พี เอส หรือเครื่องมือนำทางมันรวนไปหมดเลย
ครับครับ มีเรื่องทำนองนี้เยอะ
มีเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างดังนะคะ เกิดเมื่อไม่นานมาก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีช่างซ่อมเรือที่ท่าบางโพ เขาเล่าว่าคืนนั้นเขานั่งรอเพื่อนอยู่ริมน้ำ แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงคนพายเรือลำใหญ่ ๆ ดังมา แต่พอมองไปก็ไม่เห็นมีเรือสักลำ
อือหือ แค่เสียงก็หลอนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ยังไม่จบ เขาก็สงสัย เลยเอาไฟฉายส่องลงไปตรงผิวน้ำที่ได้ยินเสียง เขาบอกว่าภาพที่เห็นคือ มีหัวคนเต็มไปหมดเลยค่ะ โผล่ขึ้นมาจากน้ำจ้องหน้าเขานิ่ง ๆ แล้วก็ค่อยๆ จมหายไป
อือหือ อันนี้น่ากลัวจริง แล้วพอมันเงียบไปหมดแล้วนะคะ น้ำตรงนั้นกลายเป็นสีคล้ำๆข้นๆ แล้วก็มีกลิ่นคาวแรงมากตีขึ้นมาเลย
ครับ เรื่องเล่าแบบนี้มันมักจะเล่นกับประสาทสัมผัสเรานะ ทั้งภาพ ทั้งเสียง ทั้งกลิ่น มันกระตุ้นความกลัวได้ดี แล้วบรรยากาศริมน้ำตอนกลางคืนด้วยครับ มันมืดๆเงียบๆ ชวนให้จินตนาการไปได้ง่ายอยู่แล้ว บางทีอาจจะตาฝาดหรือเหนื่อยๆแล้วเห็นภาพหลอนไปก็ได้
ก็เป็นไปได้คะเรื่องบรรยากาศพาไป แต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ค่อนข้างใหม่เลย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวัยรุ่นผู้ชายคะเขาขับเจ็ตสกีเล่นแถวแถวสะพานพระราม แปด ตอนหัวค่ำ
ครับ
แถวนั้นน้ำก็แรงอยู่นะ
ใช่ค่ะ แล้วอยู่ๆเครื่องเจ็ตสกีเขาก็ดับไปเอง ทั้งที่เช็คแล้วน้ำมันก็เต็ม แบตก็เพิ่งเปลี่ยน
อ้าว ดับเฉยเลย
ค่ะ แล้วที่แปลกกว่านั้นคือเจ็ตสกีมันไม่ลอยนิ่ง ๆ แต่มันลอยวนเป็นวงกลม ควบคุมไม่ได้เลย แล้วเขาก็เห็นเรือไม้เก่าๆลำหนึ่งลอยเข้ามาใกล้ๆ ไม่มีคนขับนะ แต่ได้ยินเสียงผู้หญิงแว่วๆมา บอกว่ามานั่งด้วยกันไหม
อือหือ มีเสียงชวนด้วย อันนี้เริ่มคล้ายๆในตำนานเลยนะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าตอนนั้นกลัวมากแล้วรู้สึกเหมือนเจ็ตสกีมันถูกลากออกไปเรื่อยๆ แต่โชคดีมากๆที่มีเรือตำรวจน้ำผ่านมาพอดี เขาเลยรอดมาได้
ครับ เคสนี้ก็น่าสนใจตรงที่มันมีเรื่องเครื่องยนต์ขัดข้อง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวน ซึ่งมันไปตรงกับเรื่องเล่าอื่นๆ ที่ว่าแถวนั้นเครื่องมือมันจะเพี้ยนเพี้ยนๆแล้วก็มีเรื่องเสียงชักชวนเข้ามาอีก การที่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้มันถูกเล่าซ้ำๆในต่างกรรมต่างวาระเนี่ย มันยิ่งทำให้ตำนานมันดู เอ่อ ดูเหมือนจะมีเค้าความจริงมากขึ้น ทั้งๆที่เราก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรจริง ๆ จังๆ เลยนะครับ
จริงค่ะ ก็กลายเป็นว่าตำนานเรือสีโพธิ์ทองนี้ก็ยังอยู่ ยังถูกเล่าขานกันต่อไป สร้างทั้งความสงสัยแล้วก็ความกลัวให้คนที่ต้องใช้แม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนนะคะ
ครับ มันก็ยังเป็นเรื่องที่เอ่อพิสูจน์ไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นแค่ตำนานจริง ๆ ก็ได้ แต่การที่เรื่องเล่านี้มันยังคงอยู่มาได้นานขนาดนี้ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่ามันสะท้อนอะไร อาจจะสะท้อนความเชื่อ ความกลัว หรือความผูกพันที่คนมีต่อแม่น้ำเจ้าพระยา สายน้ำที่มีทั้งคุณและโทษ มีทั้งประวัติศาสตร์ มีทั้งโศกนาฏกรรมทับถมกันอยู่
หรืออาจจะเป็นแค่จินตนาการที่ต่อเติมกันมาเรื่อยๆ จากรุ่นสู่รุ่นก็ได้นะคะ
ก็เป็นไปได้ครับ หรือบางทีมันอาจจะเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงเหตุการณ์น่าเศร้าที่เกิดขึ้น แล้วก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจนถึงทุกวันนี้ ก็เป็นเรื่องที่เอ่อชวนให้คิดต่อ